ถ้าความฝันของน้องๆ คือการเป็นพ่อพิมพ์และแม่พิมพ์ของชาติที่เก่ง ดี มีคุณภาพ เราขอชวนน้องๆ มาเรียนที่คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทรเกษม เพราะที่นี่เราผลิตครูมืออาชีพ ครูรุ่นใหม่ที่เชี่ยวชาญในการสอน มีคุณธรรมจริยธรรม และมีจรรยาบรรณแห่งวิชาชีพ คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทรเกษม เปิดสอน สอง หลักสูตร ได้แก่ หลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิต ประกอบด้วย สาขาวิชาการศึกษาปฐมวัย สาขาวิชาพลศึกษา สาขาวิชาเทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา และหลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาจิตวิทยา ที่คณะศึกษาศาสตร์ เราสอนให้นักศึกษาลงมือปฏิบัติจริง เรียนรู้จากคณาจารย์ผู้สอนที่ทรงคุณวุฒิด้านการศึกษา มีความเชี่ยวชาญในศาสตร์การสอนและเทคนิคการสอน ทุกสาขาวิชา นักศึกษาจะได้ฝึกปฏิบัติการอย่างครอบคลุมด้านการศึกษา ผ่านห้องปฏิบัติการต่างๆ ที่รองรับด้วยอุปกรณ์และเทคโนโลยีดิจิทัลที่ทันสมัย ภายใต้การกำกับดูแล และให้คำปรึกษาอย่างเป็นกันเองจากอาจารย์ ตลอดหลักสูตร คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทรเกษม เราคือโรงเรียนฝึกหัดครูมัธยมแห่งแรกของประเทศไทย มีชื่อเสียงและได้รับการยอมรับในด้านการผลิตครูมาอย่างยาวนาน นอกจากการเรียนที่เข้มข้นแล้ว เรายังมีกิจกรรมเสริมทักษะอีกมากมาย ที่สร้างความสนุกสนานเพลิดเพลินให้แก่นักศึกษาอีกด้วย มาเรียนที่คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทรเกษม ดีเด่นด้านวิชาการ เชี่ยวชาญด้านวิชาชีพ พิสูจน์แล้วจากความสำเร็จของศิษย์เก่า และผลงานที่โดดเด่นของนักศึกษา มาสานฝันสู่การเป็นครูที่ยอดเยี่ยม จากสถาบันผลิตครูชั้นนำของประเทศ เรียนรู้จากตัวจริงในวงการศึกษา และยังสามารถกู้กยศได้คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทรเกษม ขอเชิญชวนน้องๆ มาเป็นครอบครัวเดียวกับเรา ยินดีต้อนรับค่ะ